ได้คือมันได้ อันนี้มันไม่ได้เลย เออเออว่ะ อย่าไม่ติดอีกเอ้าดีเนาะ
Slowly kisses passing by the river.
ล็อกธนูไงแต่มันล็อกธนู
นี่ไงเรา
ไม่ได้ เฮ้ย
เน้นเท่
เฮ้ย
เน้นเท่
โดนทุกเม็ดเลย
เน้นเท่
มันโดนทุกเม็ด เป็นมุมอีกมุมมองใช่ไหม
อืมมันยิงยากนะ แต่พี่รู้อยู่ว่าเป้ามันอยู่ตรงไหน
ไม่เท่าไหร่
นี่ไง
บาดเลือดบาดหนองโอ้
นี่ไง นี่ไง ปัดเลือดปัดหนอง อุ้ยอย่ายืนนิ่ง
อ่ะเออเลยกูกูซูมทีกูเออเลย
ตาย วิ่งอ้อมไปเลย
เฮ้ย ดีจริงๆ อ๋อปืนปืนปืนยิงไม่ออกยิงไม่ออกอีกแล้วไอ้สัตว์ปืน แล้วใกล้พี่ยิงยังไงวะ ไม่ปรับ เอฟ โอ วี อะสูงสุดเลย เออว่าหลบกระสุนชิวเลยแล้วเนี่ย ก็เลยแบบใช้เมาส์กลางเล็งส่วนมากแล้วก็เออเออ ติดไม่ได้
<laughs>
โอ้มันเอออะไม่ได้หรอกยาก
เดี๋ยวพี่ทำได้แหละไม่ว่า อุ้ยยังไม่ปั๊ม
บุกอ้าเปล่าได้ตัวเดียวอ้าเปล่าโอ้ย
บุกดิ ดีดอะปืนดีดอะ ลองช็อตให้ปืนเออขีดดำให้พี่นะ
โอ้ โอ้เคยทำอะไรไม่พูดเลย
นี่ไง
โอ้ยอะไร อ๋อผมใช้กรอบโปรดิ ยิงยากจริง ยิงยาก แคทอะไรอยู่บัตแคท เฮ้ย โดนตัว โอ้พี่เจแดกมันเร็วเกิน
เออว่ะมันเร็วมากเลย
มันเร็วกว่า เอ็ม หนึ่งมันเร็วกว่า
นี่ไง
เฮ้ย ได้คือมันได้อันนี้มันไม่ได้เลย อย่าไม่ติดอีกเอ้าดีเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้เราก็คลิกขวาแล้วก็แล้วก็ อะไร
อ๋อถ้าเล่นใกล้ๆยิงบอทก็ได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ ใช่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  พี่มึงให้กูปั๊มยาก่อนก็ได้
หูโดนแต่ไม่ตายเลยอะ
อุ้ย โอ้โดน
เออเหรอเออเหรอ
อะอะ เอออีกแล้ว เออ ไม่ออกเออ เออดักว่าดักอีกแล้วดักอีกแล้วดักอีกแล้ว
นี่ไง
พี่ให้กูปั๊มยาก่อนก็ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
กูปั๊มยาก่อนก็ได้ไอ้กูปั๊มยา